แล้วดาราต่างๆในวงการเขาก็เคยมาทานร้านนี้นะคะครั้งก่อนเคยซื้อไปคุณอุ้มลักขณาคุณอุ้มลักขณาแบบชอบมากค่ะน้ำซุปมันหอมมากหอมแบบอยากอีทแต่น่าอีทอยากกินมากค่ะตอนนี้ เมนูแรกที่ฉันอยากจะกินเลยคือเมนูอะไรรู้ไหมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นร้านนี้ค่ะ Milk Nattchanee Hi สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Milk Nattchanee วันนี้ไม่ได้จะพาทุกคนมาออกกำลังกายกันนะคะแต่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตของมินแล้วนะตอนนี้ยิ่งใครนะเป็นสายเนื้อเหมือนกันห้ามพลาดและมินจะบอกเทคนิคว่าเลือกกินก๋วยเตี๋ยวอย่างไรให้ไม่อ้วนวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ คือจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่อยู่คู่กับชาวแม่โจ้ง่ายๆนะว่ามินคิดว่าประมาณ10 ปีแล้วล่ะแล้วดาราต่างๆในวงการเขาก็เคยมาทานร้านนี้นะคะเดี๋ยวมินจะให้ดูตรงที่คุณลุงเขาถ่ายรูปเก็บไว้ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายเนื้อนะเธอต้องมาลองจริงๆเนื้อมันละมุนละใจมันเป็นเนื้อที่ดีมากแล้วมันเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ โอ๊ยกลืนน้ำลายคือหิวแล้วล่ะตอนนี้นะคือมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่บอกเลยว่าลงตัวซึ่งเชียงใหม่ถามว่าก๋วยเตี๋ยวเยอะมาเยอะมากแม่กับทุกซอยแต่ที่อร่อยก็หายากอยู่นะสำหรับความชอบของมินเนาะที่ด้วยความเราเป็นคนกินรสจัดนิดนึงแต่ว่ามันไม่ค่อยเจออะหรืออาจจะมีแต่เราไม่รู้ว่าตรงไหนถ้าใครอยู่เชียงใหม่นะคะแล้วดูคลิปนี้อยู่คอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอีกบ้างที่อร่อยนะคะเดี๋ยวมินจะไปตามแล้วก็จะมาถ่ายรีวิวให้กับเพื่อนๆดูค่ะแล้วร้านนี้นะประเด็นคือตอนนั้นนะมินเป็นคนกินหมูใช่ปะใครที่ติดตามมินมานานจะรู้นะคะว่ามินเป็นสายมูที่แทรทูคือประจวบเหมาะกับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะมินบนไว้เนาะกับอาจารย์ที่เรานับถือว่าถ้าได้แบบนี้เราจะกินมังสวิรัติให้นะ15 วันแล้วฉันก็กินมังสวิรัติ15 วันเธอเชื่อปะเมนูแรกที่ฉันอยากจะกินเลยคือเมนูอะไรรู้ไหม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นร้านนี้ค่ะนายเหมาะนะคะทุกคน search ได้ว่าก๋วยเตี๋ยวนายเหมาะนะคะแต่ตอนนี้ก็แอบลุ้นอยู่ว่าคนจะเยอะไหมหรือร้านจะปิดหรือเปล่าใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะมาดูค่ะว่ามีสั่งอะไรพี่เอารวมเนื้อค่ะเกาเหลาพิเศษ
ได้เลยครับ
ไม่ใส่กระเทียมเจียวข้าวเปล่าหนึ่งเธอฉันจะบอกว่าร้านนี้นะคะเขาจะเปิดตอน 9:30 ถึง 3 โมงแต่ เชื่อไหมไม่เคยอยู่ถึง3โมงค่ะบ่ายโมงก็หมดแล้วแล้วตอนนี้พอเข้ามานั่งในร้านนะสิ่งที่คุณสัมผัสได้คือน้ำซุปมันหอมมากหอมแบบอยาก eat แต่น่า eat อยากกินมากค่ะตอนนี้ใครนะคะที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยว lover เหมือนกันนะคะก็เนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือลดของแปรรูปเนาะก็กินพวกแบบเกาเหลาไม่ใส่กระเทียมเจียวเพราะว่าพูดหลายคลิปมากกระเทียมเจียวเป็นอะไรที่มันแบบแคลอรี่เยอะมาก1ช้อนโต๊ะแบบเนี้ย1ช้อนไหนค่ะประมาณ100แคลซึ่งเยอะมากแต่ถ้าใครติดการกินกระเทียมเจียวนะคะก็ลองหาพวกน้ำพริกคลีนนะมาใส่แทนซึ่งมินทานนี่ค่ะน้ำพริกซังกุงแซลมอนกิมจิแล้วก็น้ำพริกซังกุงอกไก่ซอสทาบาสโกนะคะของเรากรอบมากไปไหนฉันพกไปตลอดค่ะตัวนี้ไม่ทอดไม่มันไร้แป้งไร้น้ำตาลไม่มีชูรสนะคะขออนุญาตขายของนิดนึงใครนะคะเป็นสายสุขภาพเหมือนกันก็ลองดูส่วนตัวนี้ค่ะเป็นน้องตัวใหม่นะคะชื่อว่าน้ำพริกเห็ดกรอบกิมจิแซ่บอร่อยมากเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าข้างในนะเนื้อของเห็ดชิ้นใหญ่มากรอดูเลยค่ะ มาแล้ว ขอบคุณค่ะอุ้ย ข้าวหนึ่งค่ะ อุ้ยทุกคนดูสิน่าอีทมาก นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะมีเอ็นมีตับมีม้ามมีเนื้อตุ๋นมีเนื้อสดลูกชิ้นเดี๋ยวให้สามีทานนะคะแล้วก็อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้วจากการที่แบบเพิ่งออกจากมังแล้วแบบมาได้กินคือมัน happy มากค่ะขอชิมน้ำก่อน ไม่ต้องปรุงเลยเติมแค่พริกถ้าใครชอบพริกก็คือเติมพริกแค่นั้นใครอยากเปรี้ยวหน่อยก็เติมน้ำส้มสายชูเดี๋ยวเราจะใส่นี่ด้วยไหมคะน้ำพริกของเราค่ะ อร่อยมาก ทุกคนดูเอ็น ชิ้นใหญ่มาก I wanna try ตายไปเลยอ่ะเอ็นแบบ ละมุน นุ่มฟินลิ้นมากอร่อยมากครั้งก่อนเคยซื้อไปคุณอุ้มลักขณาคุณอุ้มลักขณาแบบชอบมากค่ะอร่อยจริงมินนะคะจะขอเติมพริกหน่อยวิธีการปรุงของมินก็คือจะเติมพริก จริงๆอยากเติมความเปรี้ยวอีกนะแต่ว่ามันเป็นน้ำส้มสายชูก็เลยไม่ใส่ดีกว่าจากนั้นค่ะดิฉันก็จะใส่นี่ น้ำพริกแซลมอนกิมจิของตัวเองเพราะว่าอยากให้มีความกรุบกรอบลงไปแต่ว่าถ้าไม่อยากให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันพองปะ มันบวมอะหมายถึงว่าบวมน้ำนะก็ใส่นี่ค่ะโรยในข้าวแทนเพราะว่าอันนี้คือการเพิ่มโปรตีนด้วยแล้วก็ได้ความกรุบกรอบด้วยความ crunchy ด้วยนะคะแต่ถ้าใครกินก๋วยเตี๋ยวก็คือใส่ไปได้เลยแทนการใส่กระเทียมเจียวนะคะ มาเริ่ม ขอลองนี่ก่อน มันเป็นน้ำพริกที่อร่อยมากดาราเนี่ยไอดอลเขากินกันทั่วประเทศนะคะ ดีมากขอประเดิมที่เนื้อตุ๋น ดูคุณพระ แม่ โอ้โหแม่ดูนะไม่ต้องแบบว่าหั่นอะไรเยอะแยะมากมาย อืม อืม อร่อยมาก คือเนื้อมันนุ่มมาก มันละมุนไปกับลิ้น มันไม่เหนียวเลยค่ะ อร่อยมาก ใครเป็นสายเนื้อต้องมา พูดเลย แค่นี้จบ อร่อยมาก นี่ อืม แล้วกินกับซังกุงคือเข้ากันมากๆค่ะ เธอแล้วเมื่อกี้ เพิ่งเปิดนี่จ้ะ น้ำพริกตัวใหม่ เป็นน้ำพริกเห็ดกรอบ กิมจิแซ่บ มาดูเห็ดนะ แล้วฟังเสียง อืม เออมันอร่อยมากเขาใส่ลงในก๋วยเตี๋ยวคือแบบรสชาติความเปรี้ยวของกิมจินะ มันลงตัวมากกับการกินก๋วยเตี๋ยวคือมันได้มากๆ อยากให้ลองค่ะ อันนี้เนี่ยใครที่กินมังสวิรัตินะ สามารถทานได้เลย ที่ฉันทำน้ำพริกเห็ดกรอบเพราะอะไรรู้ป่ะสนอง need ตัวเอง อย่างที่บอกว่าเป็นสายมูเนาะ เพราะว่ามินเกิดวันศุกร์ใช่ไหม ทุกวันศุกร์มินจะกินมังสวิรัติ นี่ค่ะ มีน้ำพริกเห็ดกรอบคือจบ นี่ อือหือ กรอบมาก เนื้อดีอะอยากกินเพิ่มอะ นี่ค่ะ อืม อร่อยมาก เอาจริงๆ บางคนฟิตหุ่นอะอย่าลืมว่าเรายังอยู่บนโลกของความเป็นจริงยังอยู่บนแบบเนื้อเมืองไทยของอร่อยกินไปเลยกินได้แต่ว่าแค่ต้องมี limit แล้วก็มีช่วงเวลาให้ของตัวเอง คือเมื่อไหร่ที่เราเลือกที่จะไม่ฉันไม่กินไม่กินไม่กินทีเนี้ยร่างกายมันอาจจะเกิดความเครียดแต่ตัวเราอะ ไม่รู้พอมันไม่กินมันไม่กินวันหนึ่งมันตะบะแตกมันหลุดเลยนะ ถึงบอกว่าต้องมี cheatday ให้ตัวเองอาจจะกินของทอดอยากจะกิน KFC ก็คือกินได้นะคะแต่จันทร์ถึงศุกร์ขอให้กินดีอย่างเงี้ยให้มันมี limit ให้มันมีขอบเขตอย่างเงี้ยทำให้ฝึกเป็นนิสัย รับรองว่าหุ่นดีทุกคนค่ะเออเอาดีๆอิ่มมากแล้วดูตอนแรกคิดว่าฉันน่าจะเหลือฉันน่าจะข้าวน่าจะหมดเพราะว่าหิวเหลือค่ะแต่เนื้อไม่เหลือค่ะอร่อยมากอร่อยเลิศโคตรอร่อยไปค่ะเดี๋ยวไปคิดเงินกันค่ะ ทั้งหมด200เท่านั้นค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะคุณลุงที่ทำให้เรานะคะปกติคุณลุงก่อนหน้านี้คุณลุงจะออกมาเม้าท์มอยกับมินตลอดแต่ว่าวันนี้คนเยอะ เธอมาดูเนื้อ เธอดูเนื้ออร่อยมาก จนหนูต้องบอกต่อทุกคนว่าต้องมากินค่ะมาเชียงใหม่ต้องมาใช่ไหมคะคุณลุง
ครับผม
เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
เปิดมา 11 ปีครับ
11 ปีตอนแรกฉันถ่าย10 ปีใช่ไหมสรุป11 ปีค่ะดารามากินเยอะแยะเนาะ
ครับผม
เลิศฝากไว้ด้วยนะคะใครมาเชียงใหม่ก็แวะมาค่ะแม่โจ้ไม่ไกลเมืองดูเนื้อนี่ อร่อยมาก เธอฉันอยากเหมาวันนี้กลับบ้านเลยอะ <laughs> นี่เห็นไหมดูเนื้อที่คุณลุงให้สิเป็นชิ้นใหญ่มาก โอเค ไปแล้วค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ อิ่มมากค่ะทุกคนสรุปเลยนะคะ วันนี้นะก๋วยเตี๋ยวที่มินทานไปนะคะ ที่ร้านนายเหมาะรวมทั้งหมด 200 บาทค่ะ คือคุ้มเกินคุ้มมันอร่อยมากจริงๆนะจ๊ะ ใครนะคะที่กำลังจะมาเที่ยวเชียงใหม่เนาะก็อยากจะให้ปักหมุดนะคะก๋วยเตี๋ยวนายเหมาะอยู่ใน list ไว้ด้วยที่คุณจะต้องมาลองนะ อันนี้คือไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับคุณลุงเลยนะคะ แต่อยากจะแนะนำจริงๆ ยิ่งใครเป็นสายเนื้อเหมือนกันเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดคุณจะติดใจและหลงรัก มากๆ เพราะน้ำซุปหอมจริงๆค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากได้น้ำพริกคลีนนะคะ ก็ลองเปิดใจให้กับซังกุงของมินดูนะคะ เรามีด้วยกันถึง 3 รสชาติค่ะ สามารถสั่งซื้อนะคะได้ใน LINE @coconi the official ได้เลย สั่งซื้อสินค้าด้านล่างได้เลยนะคะ ลองไปหาซื้อกันนะ บอกเลยว่าอร่อยมาก จะทำให้การกินอาหารของคุณนะคะ รับรองว่าไม่หลุดแน่นอนค่ะ คลีนคีโตทานได้ค่ะ โอเค งั้นวันนี้นะคะ มินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า bye bye ไปแล้วค่ะมั่ว